สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ที่กำลังเริ่มหัดขี่ล้อเดียวไฟฟ้า แต่ขี่ยังไงก็ไม่ได้สักทีนะก็บังเอิญผมไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ Detphon ที่ขายอุปกรณ์กีฬาที่อยู่ในห้างโลตัสนะครับ คราวนี้เขาจะมีตัวที่สำหรับฝึกการทรงตัวตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแผ่นกลมๆ มีกระดาษทรายให้เราเหยียบ แล้วก็ด้านข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแผ่นกลมๆนูนๆนะครับ ซึ่งเราจะต้องยืน balance เนี่ยครับให้ได้โดยที่มันไม่ล้ม คราวนี้สำหรับมือใหม่เนี่ยลองหาตัวนี้นะฮะราคาประมาณ500 บาท แล้วลองมาฝึกดู วิธีทำก็หาพวกผ้าหรือเบาะมาลองไว้ก่อน เพราะว่าหากเราวางบนพื้นตรงๆเนี่ยมันจะ control แรกๆจะยากหน่อยนะครับพอเวลาเราวางบนผ้าหรือเบาะเนี่ยอารมณ์มันจะเหมือนล้อเดียวไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆขึ้นไปยืนนะครับ แล้วก็ฝึก balance นะครับ ไม่ให้มันล้มหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยฝึกจนเรากล้ามเนื้อเราเนี่ยเริ่มชินกับมันแล้วก็จำได้ว่าเราจะ balance ร่างกายยังไงหน้าหลังซ้ายขวานะครับ จนเราสามารถยืนได้นาน คราวนี้เวลาเราขี่ล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยจะขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะไม่ค่อยกลัวมันมาก เพราะว่าตัวแผ่นนี้ถ้าเกิดมันเสียการทรงตัวมันก็แค่อยู่บนเบาะแล้วก็ล้อไม่ค่อยเสียหายนะครับ มือใหม่มักจะกลัวล้อเสียหายหรือการล้มนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยกล้าทำให้ขึ้นล้อได้ยาก ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เนี่ยผมก็เวลาดูหนังสักเรื่องผมก็ฝึกยืน balance แบบเนี้ยไปประมาณชั่วโมงกว่า ก็ทำให้เราทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขี่ล้อเดียวได้นานขึ้น ลองดูนะครับ เป็นเทคนิคนะครับครับ